พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ออกมาทวีตข้อความขอโทษประชาชน ในปมของพรรคชาติพัฒนากล้าที่ถูกวิจารณ์ในโลกออนไลน์ จากกรณีพรรคก้าวไกลโดยมีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นหัวหน้าพรรคได้ออกมาโพสต์แถลง ขอโทษประชาชนระบุพรรคก้าวไกลแถลงขอโทษปมพรรคชาติพัฒนากล้ายืนยันฟังเสียงประชาชนไม่ร่วมรัฐบาลชาติพัฒนากล้า สืบเนื่องจากกรณีที่พรรคก้าวไกลได้เจรจากับพรรคชาติพัฒนากล้าเพื่อตกลงโหวตให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีและเข้าร่วมรัฐบาลกรณีดังกล่าวได้ทำให้เกิดกระแสวิจารณ์อย่างกว้างขวางจากประชาชนเจ้าหน้าที่พรรคคณะทำงานจังหวัด และสมาชิกพรรคส่วนใหญ่มีความเห็นตรงกันว่าไม่สามารถยอมรับการเข้าร่วมรัฐบาลของพรรคชาติพัฒนากล้าได้ นอกจากนี้ในที่ประชุมร่วมของว่าที่ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล ก็มีมติสอดคล้องกับประชาชนว่าไม่สามารถยอมรับได้เช่นกัน ด้วยเหตุนี้กรรมการบริหารพรรคจึงน้อมรับมติดังกล่าวมาปฏิบัติ เราจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคชาติพัฒนากล้า และจะเดินหน้าพูดคุยและทำความเข้าใจเพื่อขอเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภา เพื่อให้ได้เสียงพอในการโหวตนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วที่สุด พรรคก้าวไกลขอน้อมรับคำวิจารณ์ทั้งหมดและกราบขออภัยประชาชนที่ทำให้ทุกท่านผิดหวัง พรรคก้าวไกลยืนยันว่าการจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลจะทำบนพื้นฐานจุดยืนทางการเมือง นโยบายหลักของพรรคตามที่ได้เคยหาเสียงไว้รวมถึงขอโทษพรรคชาติพัฒนากล้าที่ต้องยุติการเจรจาครั้งนี้ และสุดท้ายนี้ขอบคุณพี่น้องประชาชนเจ้าหน้าที่พรรคและว่าที่ผู้แทนราษฎรก้าวไกลทุกคน ที่คอยตรวจสอบท้วงติงการทำงานของผู้บริหารพรรคเพื่อให้พรรคยืนหยัดในจุดยืน อุดมการณ์เดิมอย่างมั่นคงพรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรคล่าสุดนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ออกมาทวีตข้อความโดยระบุสั้นๆถึงประชาชนชาวไทยว่าขอโทษครับ ผมจะระลึกไว้เสมอพรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรค ถึงตอนนี้ข้อความดังกล่าวถูกรีทวีตไปกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ครั้งแล้ว